เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ชื่อนายบาร์บีคิวไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ถึงชื่อจะฟังดูน่าอร่อย แต่เรื่องจริงเนี่ยโหดดิบและช็อกกว่าเยอะ นายจิมมี่เชริเซีย เริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นตำรวจในเฮติ แต่ความโหดและความคิดแบบนักสู้ทำให้เขากลายเป็นหัวหน้าแก๊งที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเมืองหลวงพอร์ตอแพรงแก๊งของเขามีชื่อว่า จี เก้า ซึ่งควบคุมพื้นที่หลายชุมชนในเมือง และทุกคนรู้ดีว่าถ้าอยู่ใต้การควบคุมของเขาต้องระวังทุกย่างก้าวฉายานี้ไม่ได้มาเพราะอาหาร แต่เพราะวิธีจัดการศัตรู ตำรวจจิมมี่เคยใช้ไฟเผาฝั่งตรงข้าม จนเหมือนบาร์บีคิว ความโหดดิบและความกลัวทำให้ทั้งเมืองต้องจดจำเขาไปตลอด นายจิมมี่ไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าแก๊ง เขายังต่อต้านรัฐบาลเฮติโดยตรง แก๊ง จี เก้า ของเขามีบทบาทเป็นทั้งผู้คุมชุมชน และนักก่อกวนรัฐบาล ทั้งจัดการชุมชนเองแทนรัฐทำให้หลายพื้นที่ยอมอยู่ใต้การควบคุมของ จี เก้า พวกเขาปิดถนนควบคุมตลาดและตั้งจุดตรวจของแก๊ง เพื่อแสดงอำนาจและต่อต้านเจ้าหน้าที่ เขาเคยสั่งให้สมาชิกแก๊งเนี่ยโจมตีฐานรัฐบาลขนาดเล็กทำให้เจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้เต็มที่ ทั้งเก็บรวบรวมภาษีค่าคุ้มครองจากธุรกิจในพื้นที่ สร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจและสังคมแทนรัฐ และด้วยวิธีนี้ตำรวจจิมมี่จึงกลายเป็นคนทรงอิทธิพลที่สุดในชุมชน ทั้งผู้ร้ายและผู้มีอำนาจในเวลาเดียวกัน ทุกคนต้องเคารพและกลัวเขา และถึงปัจจุบันนายจิมมี่ฉายาบาร์บีคิวคนนี้ยังคงมีอิทธิพล แม้จะไม่ได้ปรากฏในข่าวรุนแรงอยู่ทุกวัน แต่แก๊ง จี เก้า เนี่ยก็ยังคงอยู่ในหลายชุมชน และถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เรื่องราวของเขายังคงชวนตกใจทุกครั้งที่ได้ยิน และทำให้เห็นว่าโลกของแก๊งจริงๆเนี่ยดุร้ายกว่าหนังมากค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ชื่อที่ฟังดูน่าอร่อย กลับซ่อนเรื่องราวสุดโหดและอิทธิพลเหนือชุมชนเอาไว้ แล้วเพื่อนๆล่ะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ เพื่อนๆจะทำยังไง กดติดตามช่องของเราสำหรับเรื่องจริงจากทั่วโลกอีกเพียบ